สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Super Thanks ด้วยนะคะ คลิป random นี้มาในหัวข้อ คนที่เลิกกับคุณไป เขาอยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานเช็คพลังงานของคุณสิบใบกันค่ะ เก้าเหรียญค่ะ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย Queen of Swords ราชินีไม้เท้า ไพ่สี่ดาบ ไพ่ The High Priestess The Magician Wheel of Fortune The Tower King of Cups ราชาถือถ้วย มาคู่กับราชินีถือไม้เท้า The Emperor โอเคค่ะ ใต้ไพ่เป็นห้าเหรียญ พลังงานตัวตนของคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี ดูมีเสน่ห์น่าหลงใหล คุณ มีหน้าที่การงานที่มั่นคงสมบูรณ์แล้ว แต่สิ่งที่คุณขาดไป นั่นเป็นเรื่องของความรักความผูกพัน คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การทำงาน ได้จับงานที่คุณชอบ ได้มีงานที่คุณรัก คุณทำมันอย่างตั้งอกตั้งใจจนคุณประสบความสำเร็จ มีเงินทอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับ ได้เจอกับสิ่งที่คุณต้องการทางด้านการทำงาน คุณมีชัยชนะ คุณมีโชค คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบ คุณอาจจะเป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นอัยการ หรือทำงานเกี่ยวกับทางด้านกฎหมาย อีกในหนึ่งคุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะเป็นเจ้านายของตัวเอง มีความรับผิดชอบ มีลูกน้องภายใต้บังคับบัญชา ดูเป็นคนที่ดุ ดูเป็นคนที่องอาจ ดูเป็นคนที่มีศักยภาพ ภายนอกคุณอาจจะดูเข้มแข็ง ดูเป็นคนที่มีความน่ายำเกรง มีความน่าเกรงขาม คุณได้สำเร็จทั้งเรื่องของการงาน ธุรกิจของคุณ หน้าที่การงานของคุณมีการเจริญเติบโตได้อย่างดี แต่ในเรื่องของความรัก อันมองเห็นคุณเพิ่งจบจากความรัก ความรักที่ไม่สมหวัง คุณรู้สึกผิดหวัง อาจจะเกิดเรื่องราวปุบปับกระชันกระทันหันขึ้นกับคุณ มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเรื่องของความรักของคุณ คุณอาจจะไปเจอความรักที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังล้มเหลว รู้สึกถึงความทุกข์ทรมาน อาจจะเป็นความรักที่คุณไม่สามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ อันเนื่องมาจากความคิดเห็นหรือสภาวะรอบๆตัวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักนี้ถึงเวลาต้องจบลง โชคชะตาได้เปลี่ยนแปลงความรักของคุณ ได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณมาถึงจุดที่ทางแยก มาถึงจุดที่คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจในด้านของความรักใหม่ ที่ผ่านมาคุณนิ่ง คุณจมอยู่กับความทุกข์ความทรมาน คุณจมอยู่กับสิ่งที่ ทำให้คุณทุกข์ใจในเรื่องของความรัก บางท่านอาจจะไปแอบหลงรักใครหรืออาจจะมีใครอยู่ในใจแล้ว แต่คุณก็รับรู้ดีว่าความรู้สึกนั้นไม่อาจจะสมหวังได้ เพราะเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะจบแยกจากคู่ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณมา คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความลึกลับ คุณมีทั้งพลังงานของความเป็นคนดีและความเป็นคนที่สามารถเล่นแร่แปรธาตุพลิกแพลงสถานการณ์ได้ มองว่าตอนนี้คุณอาจจะอยู่โดดเดี่ยว พลังงานของคุณดูเป็นพลังงานที่เป็นเลขหนึ่ง คุณอาจจะอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้มาได้หนึ่งเดือนถึงหนึ่งปี หรือคุณอาจจะเป็นคนในธาตุดิน ราศีมังกรพฤษภกัน พลังงานของคุณเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนสวย เป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างที่มีความพิเศษอยู่ในตัว คุณมีพลังงานของคนที่ทรงเสน่ห์ คนที่มีความเก่งกาจทางภูมิปัญญาทางชาวปัญญา มีสติปัญญาไหวพริบที่ดี มีการพลิกแพลงในเรื่องของการทำงานได้อย่างดี แต่ที่ผ่านมาคุณไม่สมหวังกับความรัก คุณจึงเลือกที่จะนิ่งเก็บตัวอยู่อย่างนี้ และรอให้โอกาส ให้ถึงวันเวลาให้ถึงโชคชะตามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ซึ่งโชคชะตาบอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่เขาเลิกกับคุณไป ตอนนี้เขารู้สึกอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะเหตุผลอะไรคะ Temperance Knight of Pentacles อัศวินเหรียญ The Moon Justice The Death Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ Ace of Wands แปดไม้เท้า Five of Swords ห้าไม้เท้า Queen of Pentacles ราชินีเหรียญ The Hierophant ได้ไพ่เป็น Queen of Cups ราชินีถ้วยนะคะ เช็คพลังงานของเขาคนนั้น เขาเป็นคนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาตอนนี้เช่นกัน พลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานที่คลุมเครือ ซึ่งอันมองว่า เขาอาจจะไปเจอความรักที่ไม่เติมเต็มสำหรับเขา ไปเจอความรักที่เป็นพิษ เขาก้าวออกจากชีวิตคุณไป แล้วเขาเองก็ไปพบกับความรักที่ต้องมีการต่อสู้ ความรักที่ต้องมีการแย่งชิงกับคนอื่น เป็นความรักที่เขารู้สึกเหนื่อย เหนื่อยล้ากับคนที่เขาได้ไปเจอมา หัวใจของเขาที่มอบให้กับคนใหม่นั้นมีความคลุมเครือ มีความไม่แน่นอน ไพ่ของเดอะมูนออกมาบอกว่า เขาได้เจอกับความรักที่เป็นกิเลสตัณหา เป็นความรักที่ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง เป็นความรักอันเนื่องมาจากความรุ่มหลง เป็นความรักที่ทำให้มีความทุกข์ ไม่ได้มีความสุข เขาไปเจอกับคนที่มีเงินมีทอง มียศมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดี ดูดี ดูเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ คนที่เขาไปเจอก็อาจจะเป็นคนในราศีธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะไปได้ด้วยดี แต่ความเป็นจริงก็คือเขาต้องไปต่อสู้ ไปแข่ง ไปแย่ง ไปลุย ไปไฟท์กับพลังงานความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มีตัวเลือกมากมาย เขาเองก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก เป็นทางเลือกของความรักที่เขาไปเจอ เขาจึงรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า และก็รู้สึกคิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่คุณเคยมอบให้กัน คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่คุณมีกันและกันอยู่ ซึ่งคุณเป็นคนที่เติมเต็มเขาได้มากที่สุด คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาทางด้านการเงิน การงาน support ทั้งเรื่องของความรู้สึกและหัวใจ คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ บางท่านอาจจะชอบทำบุญ ชอบเข้าวัด ชอบฟังธรรม เป็นคนที่ดี เป็นคนที่รักในสิ่งที่ดี แล้วก็เป็นผู้ที่ให้ ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เขาจึงคิดถึงคุณ สิ่งที่เขาไปเลือกไปเจอมา คือทุกข์ เป็นความรักที่ทำให้เกิดความทุกข์ความรุ่มหลง เป็นคู่กรรม เป็นคู่คามา ตอนนี้เขารู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมาขอโอกาสใหม่ เขาได้จบความสัมพันธ์เหล่านั้นไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือก ความสัมพันธ์ที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกตัวเลือกที่ดีที่สุด เขาได้ออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะ ได้ออกมาเพราะว่าเขารู้สึกคิดได้และมีการตกตะกอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระหว่างคนที่เลิกกับคุณไป กับคุณที่เขาต้องการมาเริ่มต้นกันใหม่ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่จบกันไปจะเป็นอย่างไรสี่ดาบ มีการคิดนิ่งไตร่ตรองพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้น พลังงานของสิบไม้เท้า Queen of Cups สามดาบ ไพ่เก้าดาบ ขอพลังงานอีกห้าใบค่ะ สิบถ้วยใบนี้พยายามจะออกมาเป็นครั้งที่สอง Ten of Cups ไพ่ไพ่หกเหรียญ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่คู่รัก ไพ่แปดดาบ พลังงานของเขาตอนนี้ อันเห็นไพ่ดาบ ขึ้นมาถึงสี่ใบ อันมองว่าตอนนี้เขา คนที่คุณมาถามถึง ใต้ไพ่เป็นหนึ่งถ้วยค่ะ คนที่คุณมาถามถึงเขามีความเจ็บปวดรวดร้าวมากเลยนะคะ เขาตอนนี้ถ้าเขาทำงานหรืออยู่ในที่สถานที่ทำงานหรือมีการได้เริ่มต้นงานใหม่ เขารู้สึกเหนื่อยกับงานที่เขาไปเจออย่างมาก รู้สึกได้ถึงพลังงานของความหนัก ความเหนื่อย ความท้อ ความล้า รู้สึกเขาไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำงาน พยายามนิ่งทบทวนความรู้สึกที่มาผ่านมา แล้วก็มีความเจ็บปวด เสียใจอย่างมาก เสียใจมากกับสิ่งที่เขาไปเลือก กับสิ่งที่เขาเห็นว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีในเรื่องของความรัก พลังงานเขาดูทุกข์เครียดเศร้า พลังงานของเขา พยายามที่จะหาทางออกมาจากความสัมพันธ์นั้น เขาจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความรักความสัมพันธ์ ที่เขาไปเลือกเริ่มต้นใหม่ เขาพยายามที่จะดิ้นรน ให้ใจตัวเองหลุดพ้นจากพันธนาการ หลุดพ้นจากวิบากกรรมในครั้งนี้ แต่อันเห็นเห็นว่าพลังงานเขายังทุกข์ยังเศร้า กับความรักที่จบมา รู้สึกได้ถึงความเหนื่อย เขารู้สึกเหนื่อยมาก เศร้ามาก ท้อมาก ทุกข์มาก เขาคิดถึงความรักที่สูญเสียไป ความรักครั้งเก่าๆ ความรักที่เขาเคยมีอยู่ เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่มีการให้ มีการเติมเต็มระหว่างกันและกัน เป็นความรักที่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในความสัมพันธ์ เขากับคุณ มีจิตใจที่จริงแท้ มีจิตใจที่รักกันด้วยใจจริงๆ บางท่านอาจจะเป็นคนในราศีธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู พลังงานดูหนักอึ้งมากค่ะ พลังงานดูเหมือนกับเขาทุกข์ท้อ เขาคิดอะไรไม่ออก บอกอะไรไม่ถูก หาทางออกไม่ได้ ไปไม่เป็น วันๆคิดถึงแต่เรื่องของคุณ และอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณใหม่ เขาอยากจะกลับมาทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด อยากกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้ง อยากกลับมาขอโทษ กลับมาง้อคุณ ในวันนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรแล้ว เพราะคิดถึงคุณ คิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ คิดทบทวนอยู่กับเรื่องเก่าๆ อันมองเห็นพลังงานของเขาที่รู้สึกตื้อ รู้สึกไม่มีทางออก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกทุกข์ รู้สึกแบกความรู้สึก พลังงานดูไม่โล่งไม่โปร่งใส ไม่เหมือนตอนที่อยู่กับคุณ ตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิต คุณเป็นผู้ให้ คุณมาเติมเต็ม คุณมาเยียวยา คุณมารักษา คุณมาคอยดูแลเขา คุณเป็นทุกๆอย่าง คุณมีทุกอย่างในตัวเอง คุณเป็นทั้งพี่ ทั้งเพื่อน ทั้งคนรัก ทั้งญาติ เป็นเหมือนคนรู้ใจ เป็นทุกอย่าง แต่ทำไมในวันนั้นเขาถึงเลือกทิ้งคุณไป เขาถึงเลือกที่จะอยู่กับคนใหม่ๆ ซึ่งอันมองเห็นว่ามีแต่พลังงานของความเหนื่อย ความทุกข์ ความท้อ เขายังหาทางไม่ออก ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร จะกลับมาเป็นคนรักกับคุณได้อย่างไร ไพ่มีแต่ความทุกข์ตม อันมองว่าเขาไปเจอความรักที่เป็นพิษมาก ทั้งรักซ้อน รักสามเศร้า ทั้งความคลุมเครือ ทั้งการหลอกลวง ทั้ง energy ที่ฝันร้าย ทุกข์กังวล เจ็บปวด เขาพยายามจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เขาไปเจอมา ตอนนี้เขากำลังออกมา หลังจากที่เขาได้ นิ่งตกตะกอนทางความคิด เขากำลังจะหวนกลับมาหาคุณนะคะ ค่ะ อยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจ สำหรับพลังงานนี้นะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณ รับชมรับฟังนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณมีความสุข สงบ ร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ